ขอเริ่มการแบ่งปันในพระนามพระเยซูคริสต์ มีพระเจ้าอยู่ในจักรวาลนี้จริงหรือไม่ และถ้ามีจริง พระเจ้าอยู่ที่ไหน มีกี่องค์ มีลักษณะเป็นอย่างไร เกี่ยวข้องอะไรกับเรา แล้วเราจะพบพระเจ้าได้ที่ไหน คำถามเหล่านี้มักเป็นคำถามที่ทุกคนต้องการคำตอบ เราจึงควรจะศึกษาคำถามชุดนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องตรวจสอบและทำความเข้าใจ หนึ่ง มีข้อพิสูจน์ว่ามีพระเจ้าอยู่จริง มีพระเจ้าที่แท้จริงในจักรวาลนี้ และถึงแม้ว่าบางคนจะไม่เชื่อในพระเจ้า แต่พระเจ้าก็จะไม่ทรงถูกทำลายเพียงเพราะเราไม่เชื่อ พวกเขานั้นล้วนกล่าวว่าพระเจ้าไม่สามารถเห็นได้ด้วยตา และสัมผัสได้ด้วยมือของเขา ดังนั้นเขาจึงจะไม่เชื่อ อย่างไรก็ตามในโลกนี้มีสิ่งที่มองไม่เห็นและจับต้องได้อยู่มากมาย และไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามันไม่มีอยู่จริง เพียงเพราะเราไม่สามารถสัมผัสได้ เช่น อากาศ แบคทีเรีย ไฟฟ้า อะตอม และหลายๆสิ่งมากมาย เราไม่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ด้วยตาเปล่าและมือของเราได้ แต่คุณจะปฏิเสธได้หรือว่ามันไม่มีอยู่จริง เพราะถ้าเราไม่มีอากาศ เราจะหายใจอย่างไร ถ้ามี ถ้าไม่มีไฟฟ้า เราจะใช้ส่องสว่างในตอนกลางคืนอย่างไร นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่ชัดเจนและแน่ชัดมากมายสำหรับการดำรงอยู่ของพระเจ้าที่แท้จริง หนึ่ง สัญชาตญาณในการนมัสการพระเจ้า หลังจากที่คลอดลูก แม่ของเขาให้นมลูก แม้ว่าไม่มีใครสอน เมื่อแม่คนหนึ่งได้คลอดบุตรออกมา ไม่มีใครไปสอนเขาว่าคลอดลูกแล้วต้องให้นมลูกกินนะ อย่าลืมละ ไม่มีใครไปสอน แต่เขาสามารถรู้สิ่งเหล่านี้ได้โดยสัญชาตญาณของเขา สัญชาตญาณของการเป็นแม่ และเขาสามารถให้นมลูกได้โดยอัตโนมัติ นี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ในเรื่องของการกิน ด้วยวิธีนี้ มนุษย์จะมีสัญชาตญาณในการบูชาพระเจ้าเหมือนกัน ซึ่งพบไม่ได้ในปศุสัตว์ที่ไม่มีจิตวิญญาณ ไม่ว่ามีคุณธรรมหรือไม่ จะต่ำต้อย อารยธรรม หรือป่าเถื่อนในโลก พวกเขาล้วนมีสถานที่สักการะบูชาพระเจ้า นั่นก็คือคนนั่นเอง เช่น วัด อาราม และโบสถ์ต่างๆ และวิธีการบูชานั้นมีหลายอย่างมากมาย เช่น การเผาเครื่องหอม การถวายเครื่องบูชา การอธิษฐาน และหลายๆอย่างมากมาย บางทีมนุษย์คนเราก็บูชาพระผิดองค์ บูชาพระที่ไม่มีอยู่จริง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ยอมรับอยู่ดีว่ามีพระเจ้าอยู่ จึงบูชาพระเจ้าอย่างกระตือรือร้น นี่เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะบูชาพระเจ้า และสัญชาตญาณอย่างนี้จะเห็นได้ชัดอย่างยิ่งเมื่อผู้คนอยู่ในความทุกข์ยาก เพราะเมื่อคนเราอยู่ในความทุกข์ยาก เราต้องการพระองค์หนึ่ง ใครคนหนึ่ง ที่เป็นพระเจ้าผู้มีอิทธิฤทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ เพื่อที่จะยกความทุกข์ยากของเราออกจากเรา ดังนั้นพระคัมภีร์โรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าได้กล่าวไว้ว่า เพราะการที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับพวกเขา เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่เขาแล้ว สอง ต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ในโรมบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบได้กล่าวไว้ว่า ตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมานั้น สภาพของพระเจ้าซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็น คือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นพวกเขาจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย การมีอยู่ของทุกสิ่งในจักรวาลนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดของพระเจ้า และเป็นหลักฐานชั้นเอกของพระเจ้า คุณเคยคิดเกี่ยวกับมันหรือไม่ว่า โลกที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงในตอนกลางวัน ดวงจันทร์ที่ส่องแสงในตอนกลางคืน ดาวเคราะห์มากมายบนท้องฟ้า และภูเขา แม่น้ำ ทะเล ไม้ผล ผัก นก แมลง สัตว์ต่างๆ และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมาย สิ่งเหล่านี้มาจากไหนหรือ เกิดมาได้ด้วยธรรมชาติหรือ เก้าอี้ อาคารและรถยนต์นั้นได้ต้องรับการออกแบบและผลิตโดยใครบางคน แต่ผู้สร้างจักรวาลนี้ก็คือพระเจ้าที่แท้จริงที่สถิตบนสวรรค์ ในฮีบรูบทที่สามบทที่สี่ ปฐมกาลบทที่หนึ่งได้จดไว้ และในโยบบทที่สิบสองข้อที่เจ็ด พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า จงถามสัตว์ แล้วสัตว์จะสอนคุณ ถามนกในท้องฟ้า แล้วนกจะบอกคุณ หรือพูดกับโลก แล้วโลกจะสอนคุณ ปลาในทะเลจะอธิบายให้คุณฟังด้วย ดูทั้งหมดนี้ ใครไม่รู้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าทำอะไร ถึงแม้ในพระคัมภีร์จะเขียนไว้ว่าให้เราไปถาม ให้เราไปดู ให้เราไปพูดกับเขา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะสัตว์ไม่สามารถพูดได้ แต่ที่นี่หมายถึงให้เราดูสิ่งเหล่านี้ ดูสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา แล้วไปสังเกตติตอง พินิจพิจารณาให้ดี ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่ฝีมือของพระเจ้า สาม อัศจรรย์แห่งการทรงสร้างของพระเจ้า ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่สิบสี่ ดาวิดสรรเสริญพระเจ้าและกล่าวว่า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์น่าอัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดี คุณเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ไหมว่า มีดาวเคราะห์นับไม่ถ้วนอยู่บนท้องฟ้าและจักรวาลของเรา พวกมันหมุนและโคจรตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่พักผ่อน และทั้งหมดวงโคจรที่แน่นอนอยู่ในสายทางที่เขาควรวงโคจร โดยที่ไม่สับสนวุ่นวายกัน การโคจรของพวกเขาทุกๆวินาทีก็ไม่ค่อยต่างกัน นี่คือความสามารถของนักวิทยาศาสตร์จริงหรือ วิทยาศาสตร์เป็นคนทำขึ้นมาเองหรือ ไม่ แต่นี่เป็นการทรงสร้างที่น่าทึ่งของพระเจ้าผู้อยู่บนสวรรค์ คุณลองดูดอกไม้สักดอกสิ ดูมันให้ดี สังเกตมันให้ดี ไม่มีใครย้อมสีให้มัน ไม่มีใครไปทาสีให้มัน แต่มันสามารถบานดอกเป็นสีแดง สีเหลือง และสีขาว และสีที่สวยงามอื่นๆได้ ไม่มีใครโรยน้ำหอมใส่มัน แต่มันส่งกลิ่นหอมอ่อนๆให้เราได้ นี่คือผลงานชิ้นเอกของชาวนาหรือ ชาวนาเป็นคนสร้างขึ้นมาหรือ ไม่ใช่ แต่นี่คือการทรงสร้างที่น่าอัศจรรย์ของพระเจ้า แล้วเรามาดูไข่ไก่กัน มันมีเปลือกไข่อยู่ข้างนอก ไข่แดงอยู่ข้างในสุด และไข่ขาวถัดจากมา หลังจากแม่ไก่ฟักออกมาแล้ว ลูกไก่ที่มีแขนขาทั้งสี่จะเติบโตหลังจาก ยี่สิบ วัน นี่คือความสามารถของมนุษย์จริงหรือ หรือเป็นความสามารถของแม่ไก่ ไม่ใช่ แต่นี่เป็นการทรงสร้างที่น่าอัศจรรย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อคุณลองมองดูการทรงสร้างที่น่าอัศจรรย์เหล่านี้แล้ว คุณลองหันไปดูและตรึกตรองสิ่งที่อยู่รอบข้างคุณแล้ว คุณสามารถปฏิเสธการดำรงอยู่ของพระเจ้าได้จริงหรือ ว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง คุณไม่สามารถรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้หรือ ถ้าวันนี้ไม่มีพระเจ้า จะมีการทรงสร้างที่น่าอัศจรรย์อย่างนี้ได้อย่างไร ใครเป็นคนสร้างต้นไม้ ใครเป็นคนสร้างท้องฟ้า ใครเป็นคนสร้างดวงจันทร์ดวงดาว หลายอย่างหลายบนท้องฟ้า ถ้าไม่ใช่พระเจ้า ฉะนั้นคุณควรคิดและตรึกตรองให้ดี วันนี้ดิฉันจะมาแบ่งปันถึงเท่านี้ ขอคืนสง่าราศีแด่พระเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขดำรงอยู่กับทุกคน อาเมน